เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินน้ำลำไยที่เขาให้เนื้อเน้นๆแบบนี้เลยค่ะแถมเขายังมีบราวนี่เนื้อแน่นมาการองชิ้นละแค่ 5 บาท เราไปเจอร้านนี้มาที่งานเทศกาลปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง ร้านนี้มีชื่อว่าบ้านเตาอบนะคะ ที่เราไปสะดุดตาจริงๆเลยก็คือน้ำลำไยของร้านนี้ จะเป็นน้ำลำไยที่เขาให้แก้วมาเต็มๆเนื้อลำไยเลยค่ะ แล้วเนื้อลำไยที่ได้มาจะเป็นลำไยสดนะคะ ไม่ใช่ลำไยอบแห้ง รสชาติก็คือหวานกำลังดีไม่ได้หวานแหลม เนื้อลำไยก็คือแน่นอร่อยมาก แล้วก็ให้เนื้อมาเวอร์ๆไม่แพ้กันเลยค่ะ บอกเลยว่ากินตอนร้อนๆเนี่ยชื่นใจมาก แล้วร้านนี้นะคะเขาก็ยังมีบราวนี่ชิ้นละ 10 บาทขายด้วย ถึงจะแค่ชิ้นละ 10 บาทแต่รสชาติเขาก็ดีมากๆเลยนะทุกคน คือมันไม่เหมือนบราวนี่ดอกเด็กนะเนื้อมันแน่น คือถามว่าหวานไหมมันหวานนะคะ แต่จะเป็นความหวานที่รสชาติเข้มข้น อันนี้ที่เราซื้อมาจะเป็น 12 ชิ้นแถมหนึ่งรสชาตินะคะก็มีให้เลือกทั้ง double choc ชาเขียวสตรอเบอรี่บลูเบอรี่โอรีโอกาแฟ อันนี้คือดีจริงๆนะคะ อยากให้ไปลอง แต่จะมีเรื่องหนึ่งที่อยากให้ระวังไว้ก็คือระวังติดใจ อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถูกแล้วก็คุ้มดีเหมือนกันก็คือมาการองชิ้นละ 5 บาท คือแป้งด้านนอกจะมีความกรอบไส้ด้านในจะมีความหอม อันนี้ก็มีรสให้เลือกเยอะเหมือนกันค่ะ ทั้งรสนมราสเบอร์รี่ ส้มชาเขียวลิ้นจี่องุ่นช็อกโกแลตแล้วก็ fruity คือจะเป็นอันจิ๋วๆน่ารักน่ารักแต่กินเพลินมากเลยค่ะทุกคน แล้วร้านนี้เขาก็มีขนมสุดโปรดของเราขายด้วยก็คือขนมไดฟุกุเขาจะมีให้เลือก 3 ไส้นะคะ ถั่วแดงช็อกโกแลตชาเขียว แป้งเหนียวยืดตามในคลิปเลยค่ะทุกคนสำหรับร้านนี้นะคะ จะอยู่ซอยกลางเลย ใครที่กำลังจะไปเที่ยวงานวัดไร่ขิงก็ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนและตามไปกินกันได้เลยค่ะ